การขอดำเนินโครงการตามแผนกลยุทธ์ เริ่มจากสร้างเอกสาร จากนั้นเลือกประเภทเอกสารที่ต้องการสร้าง ในที่นี้เราจะเลือกเอกสารขอดำเนินโครงการ ต่อมาเลือกโครงการที่ต้องการดำเนินการ ในขั้นตอนนี้เป็นการกรอกข้อมูลลงในแบบฟอร์ม ประกอบด้วยแบบฟอร์ม QFPP และแบบฟอร์ม QFAD โดยจะต้องกรอกข้อมูลลงในแบบฟอร์ม QFPP ก่อน จึงจะสามารถกรอกแบบฟอร์ม QFAD ได้ ตัวอย่างการกรอกแบบฟอร์ม QFPP ดังต่อไปนี้ ในบางหัวข้อ ท่านสามารถดึงข้อมูลจากฐานข้อมูลได้ ซึ่งข้อมูลได้ถูกบันทึกไว้ในช่วงของการยื่นแผนกลยุทธ์แล้ว เมื่อท่านกรอกข้อมูลครบแล้ว ให้กดปุ่มบันทึกข้อมูล เพื่อทำการบันทึกข้อมูลลงฐานข้อมูลค่ะ ขั้นตอนต่อไปเป็นการกรอกแบบฟอร์ม QFAD ถ้าท่านมีข้อมูลในฐานข้อมูลอยู่แล้ว ท่านสามารถกดปุ่มดึงข้อมูลจากฐานข้อมูล ในหัวข้อ ความสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ของคณะ ให้ท่านเรียงลำดับตามความสำคัญ ซึ่งสามารถเลือกได้มากกว่า1หัวข้อ ในหัวข้อรายละเอียดประมาณการค่าใช้จ่าย หากยอดค่าใช้จ่ายที่ระบุไม่ตรงกับงบประมาณที่ขอไว้ ตัวเลขจะเป็นสีแดง และไม่สามารถบันทึกข้อมูลได้ แต่หากยอดรวมค่าใช้จ่ายที่ระบุตรงกับงบประมาณที่ขอไว้แล้ว ตัวเลขจะเป็นสีเขียว และสามารถบันทึกข้อมูลได้ เมื่อท่านกรอกข้อมูลครบแล้ว ให้ท่านกดปุ่มบันทึกข้อมูล ขั้นตอนที่ 3 เลือกวิธีแสดงความเห็นชอบของผู้บังคับบัญชา มี 3 วิธี 1. ใช้การแนบไฟล์ คือการแนบไฟล์บันทึกข้อความที่มีลายเซ็นของผู้บังคับบัญชาหรือหัวหน้าหน่วยงาน 2. ใช้การเดินเอกสาร เป็นการส่งบันทึกข้อความที่มีลายเซ็นเป็นเอกสารต้นฉบับ ผ่านทางหน่วยงานประสานและกำกับ 3. ใช้ระบบ Workflow เป็นการส่งต่อโครงการให้ผู้บังคับบัญชาแสดงความเห็นชอบผ่านทางระบบนี้ หลังจากดำเนินการครบทั้ง 3 ขั้นตอนแล้ว ท่านสามารถพิมพ์ข้อความเพื่อแจ้งไปยังผู้รับปลายทาง จากนั้น กดปุ่มส่งเอกสาร เป็นอันเสร็จขั้นตอนการยื่นขอดำเนินโครงการตามแผนกลยุทธ์